หลบออกมาแล้วสวนด้วยหมัดต่อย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  หมุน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 ปิ้ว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  กระโดดจระเข้ฟาดหางสักทีหมัดนกกระเรียน โดนไหมโดนไหมโอ้โห ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KER KUED วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Crystal of Atlan สำหรับคนที่ชอบตัวละครใช้หมัดเท้าเข่าขอแนะนำอาชีพนี้เลยครับเล่นสนุกมากๆเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าคลาส Cloudstrider จะสู้ได้มันฮาขนาดไหนไปดูกันเลย ย่างเข้าสู่สังเวียน จะกระโดดหย่อยๆมาใช่ไหม เฮ้ยทำไมเขาบินได้สูงจังอะแล้วเราบินได้สูงไหมไม่ต้องบินแล้ว เข้าลอยพุ่งเข้าไปเลยแล้วจระเข้ฟาดหางไปทีนึงหลบออกมาแล้วสวนด้วยหมัดต่อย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  เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยพอก่อนพอก่อนถอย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 อ้าวแล้ววิ่งหย่อยๆมาแบบนี้โดดจระเข้ฟาดหางสักทีอัดด้วยพลังคลื่นสายฟ้า แล้วซ้ำต่อ ถอยไหมถอยไหมหรือไม่ถอยอ้าวไม่ถอยก็โดนพายุ เออเออปาติโท เกือบไปแล้วจากผู้ก่อเหตุกลายเป็นผู้ประสบภัย จังหวะนี้ขู่ไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาแล้วกันขอพักหายใจแป๊บหนึ่งเฮ้ย อะจึบฮันแน่จะเทียบใช่ไหมว่า skill ใครใหญ่กว่าเดี๋ยวนะเห็นวิ่งวนแบบนี้อยู่หลายรอบแล้วสงสัยต้องโดนสักที อาจจะเฮ้ยโอเคฟาดหางไปทีนึงแล้วก็มัดมัด ต่อยไม่ยั้งเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนจะโดนสวนเออเออเออปาติโท คือโผล่แท้ จังหวะนี้อย่าให้เขาตั้งตัวได้ต้องเข่าลอยแล้วจระเข้ฟาดหางแล้วต่อยไม่ยั้งเลย เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าสนุกก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์หรือคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าอยากเห็น Cloudstrider สู้กับใครส่วนสังเวียนรอบถัดไป Cloudstrider เอาใหม่เอาใหม่ Cloudstrider หมัดวงแหวนเวทดาราปะทะกับ Elementalist จอมเวทอหังการ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ